ทำไมคนดีมักโดนเอาเปรียบเป็นการศึกษาเกี่ยวกับจิตวิทยาของความเมตตาและการเอาเปรียบในสังคม ในชีวิตประจำวันมักจะพบว่าคนดี หรือคนที่มีลักษณะของความเมตตาและเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่มักจะโดนเอาเปรียบจากผู้อื่น ได้ง่ายกว่าคนที่มีท่าทีแข็งกร้าว หรือไม่ยอมแพ้การที่คนดีมักตกเป็นเหยื่อของการเอาเปรียบเกิดจากหลายปัจจัยทั้งในด้านจิตวิทยาของบุคคล และความคาดหวังทางสังคม รวมถึงการที่คนดีมักจะไม่รู้จักการตั้งขอบเขต ให้กับตัวเอง ดังนั้นการสำรวจเหตุผลว่าทำไมคนดีมักโดนเอาเปรียบ จึงเป็นเรื่องที่น่าสนใจทั้งในด้านทฤษฎีจิตวิทยาและสังคมวิทยามาเริ่มกันที่หัวข้อ 1 การมองข้ามขีดจำกัดส่วนบุคคล Boundary Setting หนึ่งในสาเหตุสำคัญที่ทำให้คนดีมักถูกเอาเปรียบคือการขาดทักษะในการตั้งขอบเขตที่ชัดเจนในการให้ความช่วยเหลือคนดีมักจะมีลักษณะของความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่และพร้อมที่จะช่วยเหลือผู้อื่น ในทุกสถานการณ์แต่บางครั้งพวกเขากลับไม่รู้จักว่าเมื่อใดควรหยุด หรือเมื่อใดควรปฏิเสธคำขอจากผู้อื่น ทฤษฎีการตั้งขอบเขต Boundary Theory อธิบายว่าหาในทุกความสัมพันธ์การตั้งขอบเขตส่วนบุคคลเป็นสิ่งสำคัญ เพราะมันช่วยให้บุคคลรู้จักรักษาความสมดุลระหว่างการดูแลคนอื่น และการรักษาสิทธิส่วนบุคคลของตนเองผลกระทบเมื่อคนดีไม่รู้จักตั้งขอบเขตที่ชัดเจน ความดีของพวกเขากลับกลายเป็นช่องทางให้ผู้อื่น เข้ามาใช้ประโยชน์ โดยไม่คำนึงถึงผลกระทบที่อาจเกิดขึ้นหัวข้อต่อไปข้อที่ 2 ทฤษฎี การแลกเปลี่ยนทางสังคม Social Exchange Theory ทฤษฎีนี้ชี้ให้เห็นว่าในความสัมพันธ์ทุกประเภทมักจะมีการแลกเปลี่ยนกันระหว่างความช่วยเหลือและการตอบแทน ซึ่งจะขึ้นอยู่กับการประเมินผลประโยชน์ และความเสียหายที่จะเกิดขึ้นจากการทำความดีหรือการช่วยเหลือผู้อื่น คนดีในทฤษฎีนี้ คนดีมักจะช่วยเหลือผู้อื่น โดยไม่คำนึงถึงผลตอบแทนที่ได้กลับมาทำให้คนเหล่านี้มักจะโดนเอาเปรียบจากคนที่ไม่ได้มีหาระแลกเปลี่ยนอย่างเท่าเทียมผลกระทบ การไม่คำนึงถึงการตอบแทนที่สมควรทำให้คนดีมักตกเป็นเหยื่อของการใช้ประโยชน์ โดยไม่รู้ตัวเพราะพวกเขามีแนวโน้มที่จะให้โดยไม่หวังผลตอบแทนทำให้ผู้อื่นมองเห็นว่าเป็นโอกาสในการได้รับประโยชน์จากคนเหล่านั้น มาถึงหัวข้อที่ 3 ภาวะ น้ำใจที่เกินไป Altruism Paradox ภาวะนี้อธิบายถึงความเป็นจริงที่ว่าแม้การกระทำที่มีน้ำใจจะเป็นสิ่งที่ดีแต่ถ้าทำมากเกินไปก็อาจนำไปสู่การถูกเอาเปรียบได้ โดยเฉพาะเมื่อบุคคลนั้นๆ ไม่มีการตั้งขอบเขตที่ชัดเจนในการให้ความช่วยเหลือแนวคิดจิตวิทยาของอัลทรูอิ Altruism เศร้าคนที่มีน้ำใจเกินไปมักจะมีแนวโน้มที่จะเสียสละตนเองเพื่อผู้อื่น โดยไม่คำนึงถึงความต้องการและสุขภาพจิตของตนเองผลกระทบ คนดีที่มีความเห็นแก่ผู้อื่นมากเกินไปอาจต้องแบกรับภาระหรือความเครียดจากการที่ตัวเองให้มากเกินไปโดยไม่สมดุล ส่งผลให้พวกเขาตกเป็นเหยื่อของการถูกเอาเปรียบโดยไม่ได้รับการตอบแทนที่เหมาะสม ต่อมาหัวข้อที่ 4 การมองข้ามความไม่ยุติธรรม Tolerance for Unfairness คนดีมักจะมีความยินดีที่จะยอมรับความไม่ยุติธรรม หรือการเอาเปรียบจากผู้อื่น เพราะไม่อยากมีความขัดแย้งหรือไม่อยากเห็นการทะเลาะวิวาท พวกเขามักเลือกที่จะเงียบหรือยอมรับความไม่ยุติธรรมเพื่อหลีกเลี่ยงความเครียดและความไม่สบายใจที่อาจเกิดขึ้นจากการขัดแย้งทฤษฎีการขัดแย้ง Conflict Theory การหลีกเลี่ยงการขัดแย้งและยอมรับการเอาเปรียบในบางครั้ง อาจเกิดจากความกลัวที่จะต้องเผชิญกับความไม่สะดวกหรือความรู้สึกผิดจากการมีข้อโต้แย้งผลกระทบ คนดีที่ไม่รู้จักต่อสู้หรือปกป้องสิทธิ์ของตนเองจะมักจะถูกผู้อื่นเอาเปรียบโดยไม่รู้ตัวเพราะพวกเขาไม่ยอมปฏิเสธ การกระทำ ที่ไม่ยุติธรรม และหัวข้อสุดท้ายค่ะที่ 5 การขาดความเข้าใจใน การดูแลตนเอง Self Care คนดีมักจะมุ่งมั่นที่จะดูแลและช่วยเหลือผู้อื่น จนลืมการดูแลตัวเองการขาดการดูแลตัวเองอาจทำให้พวกเขารู้สึกเหนื่อยล้าเครียด หรือแม้กระทั่งรู้สึกไร้ค่าเมื่อไม่สามารถตอบสนองความคาดหวังของผู้อื่น ได้ทฤษฎีการดูแลตัวเอง Self Care Theory การดูแลตัวเองเป็นสิ่งสำคัญในการรักษาสมดุลในชีวิตคนดีที่ไม่สามารถดูแลตนเองได้มักจะเผชิญกับความเครียดสะสม และสูญเสียความสามารถในการช่วยเหลือผู้อื่นอย่างมีประสิทธิภาพ ผลกระทบ การไม่ให้ความสำคัญกับการดูแลตัวเองอาจจะทำให้คนดีรู้สึกโดดเดี่ยวและถูกใช้ประโยชน์จากผู้อื่น ที่เห็นว่าพอวกเขาพร้อมมอให้ความช่วยเหลือตลอดเวลาสรุปให้ฟังว่าการที่คนดีมักจะโดนเอาเปรียบไม่ได้หมายความว่าความดีของพวกเขาเป็นสิ่งผิดแต่การที่พวกเขาขาดทักษะในการตั้งขอบเขต และไม่รู้จักการปกป้องสิทธิ์ของตนเองทำให้พวกเขาตกเป็นเหยื่อได้ง่าย โดยเฉพาะเมื่อพวกเขามีแนวโน้มที่จะช่วยเหลือผู้อื่น โดยไม่คำนึงถึงผลตอบแทน หรือยอมรับความไม่ยุติธรรม เพื่อหลีกเลี่ยงความขัดแย้งการเรียนรู้ที่จะตั้งขอบเขตที่ชัดเจนการรู้จักปกป้องตัวเอง และการดูแลสุขภาพจิตของตนเองจึงเป็นสิ่งสำคัญสำหรับคนดีในการหลีกเลี่ยงการถูกเอาเปรียบ และรักษาความสัมพันธ์ที่สมดุลทั้งกับตนเองและผู้อื่น